สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำข่าว วันนี้ผมมีเหตุการณ์ร้อนแรงจากโลกโซเชียลที่กำลังถูกพูดถึงและแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นภาพแรกอาจตกใจ แต่เมื่อดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจอย่างมาก กับเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า โดนรุมของจริง ต้นข้าวสุปรียา รถตู้แทบแตก เคลื่อนไหวไม่ได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานที่ผ่านมา หลังจากที่น้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินวัยเพียง 13 ปี ได้ทำการแสดงเสร็จสิ้นลง และกำลังจะเดินทางกลับ โดยภาพที่ปรากฏในคลิป คือแฟนคลับจำนวนมากมารอส่งน้องต้นข้าวถึงรถตู้ ล้อมรอบแน่นจนแทบขยับตัวไม่ได้ หลายคนอาจมองว่าเป็นความวุ่นวาย แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป เหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรหลายอย่างมากกว่าที่เห็นบนผิวเผิน จากข้อมูลที่ได้รับ หลังจบการแสดงน้องต้นข้าวไม่ได้รีบขึ้นรถทันที แต่เลือกที่จะหยุดพูดคุย หยอกล้อ และเปิดโอกาสให้แฟนเพลงได้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปอย่างใกล้ชิด เป็นกันเอง ไม่มีท่าทีถือตัวแม้แต่น้อย ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้แฟนคลับที่ตั้งใจมาหา ต่างรู้สึกประทับใจ และอยากใช้เวลาอยู่ใกล้เด็กคนนี้ให้นานที่สุด บรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขของคนที่ได้เจอกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่การตามเชียร์ผ่านหน้าจอ หลายคนตั้งใจเดินทางมาเพียงเพื่อให้กำลังใจ บางคนถือป้าย บางคนเรียกชื่อ บางคนแค่อยากเห็นรอยยิ้มของน้องต้นข้าวด้วยตาตัวเอง ภาพที่รถตู้แทบขยับไม่ได้จึงไม่ใช่ภาพของการรุมทำร้าย แต่คือภาพของการรุมด้วยความรักล้วนๆ เมื่อมองลึกลงไปเหตุการณ์นี้ยิ่งมีความหมายมากขึ้น หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ น้องต้นข้าวสุปรียาเป็นเด็กคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกระแสดราม่าอย่างหนัก ทั้งคำวิจารณ์ ทั้งแรงกดดันจากสังคมออนไลน์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเด็กอายุเพียง 13 ปี แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนยอมรับและชื่นชม คือการที่น้องไม่จมอยู่กับความลบ ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เลือกที่จะนิ่ง ยิ้ม และพิสูจน์ตัวเองผ่านการกระทำ ภาพในเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหมือนคำตอบที่ชัดเจนว่า เด็กคนหนึ่งที่เคยถูกตั้งคำถามจากสังคม วันนี้กำลังได้รับการยอมรับจากผู้คนจำนวนมาก แฟนคลับที่มาส่งถึงรถตู้ในวันนั้นไม่ได้มาเพราะกระแสในโซเชียล แต่มาเพราะเห็นถึงความพยายาม ความจริงใจ และความเข้มแข็งของเด็กคนนี้ หลายคอมเมนต์ในโซเชียลต่างพูดตรงกันว่า ดูแล้วรู้สึกอบอุ่น บางคนถึงกับบอกว่าน้ำตาจะไหล เพราะเห็นเด็กคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องหนักๆมาได้ และยังคงยิ้มให้กับโลกใบนี้อยู่ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและควรวิเคราะห์ คือท่าทีของน้องต้นข้าวในเหตุการณ์ทั้งหมด น้องไม่แสดงความตื่นตระหนก ไม่แสดงความอึดอัด แต่กลับรับมือด้วยความนิ่ง สุภาพ และให้เกียรติแฟนคลับทุกคน นี่คือสิ่งที่หลายคนบอกว่าน้องมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากเกินวัย 13 ปี การวางตัว การพูดจา และการแสดงออก สะท้อนถึงการได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดี เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนอีกมุมหนึ่งของสังคม คือเมื่อเราให้โอกาส ให้กำลังใจและมองเด็กด้วยความเข้าใจ เด็กคนนั้นก็สามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ ไม่ถูกทำลายด้วยคำพูดแรงๆในโลกออนไลน์ รถตู้ที่แทบเคลื่อนไหวไม่ได้ในวันนั้น จึงไม่ใช่ภาพของความวุ่นวาย แต่คือภาพของความผูกพันระหว่างศิลปินตัวน้อยกับแฟนคลับ เป็นพลังใจที่เงินซื้อไม่ได้ และเป็นเกราะป้องกันสำคัญให้เด็กคนหนึ่ง เดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่ง่ายนี้ได้อย่างมั่นคง สุดท้ายนี้เหตุการณ์โดนรุมของจริง ต้นข้าวสุปรียา รถตู้แทบแตกเคลื่อนไหวไม่ได้ อาจดูเป็นข่าวแรงในตอนแรก แต่เมื่อมองให้ลึก นี่คือข่าวดี ข่าวแห่งกำลังใจ และข่าวที่สะท้อนว่าความจริงใจยังคงมีพลังเสมอ สำหรับวันนี้ลำข่าวขอส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียา ให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แสดงความรักอย่างสร้างสรรค์ ก่อนจะจบข่าวนี้ ผมอยากชวนผู้ชมทุกคนหยุดคิดสักนิดนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงนี้ ไม่ได้เป็นเพียงภาพของศิลปินเด็กคนหนึ่งที่มีแฟนคลับล้อมรอบรถตู้เท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมในหลายมิติ โดยเฉพาะมิติของการให้โอกาสและการให้อภัย เด็กอายุเพียง 13 ปีคนหนึ่ง ต้องเติบโตท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย คำชมก็มี คำตำหนิก็มี และบางครั้งคำตำหนิเหล่านั้นก็หนักหนาเกินกว่าวัยของเขาจะรับไหว แต่สิ่งที่น้องต้นข้าวแสดงให้เห็น คือการไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำลายหัวใจตัวเอง น้องเลือกที่จะยืนหยัด เลือกที่จะเรียนรู้ และเลือกที่จะเติบโตอย่างเงียบๆ จนวันหนึ่งภาพที่ปรากฏออกมา คือภาพของเด็กคนหนึ่งที่ยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางความรักของแฟนคลับจำนวนมาก ภาพที่รถตู้แทบขยับไม่ได้ในวันนั้น จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะความสงสาร แต่มันคือผลลัพธ์ของความอดทน ความพยายาม และความจริงใจที่น้องต้นข้าวได้แสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับที่มาส่งถึงรถตู้ในวันนั้น ไม่ได้มาเพราะกระแสในโซเชียล แต่มาเพราะเห็นถึงคุณค่าในตัวเด็กคนนี้ เห็นถึงหัวใจที่ยอมไม่แพ้ และเห็นถึงรอยยิ้มที่ยังคงอบอุ่น แม้จะผ่านเรื่องหนักๆมาแล้วมากมาย ในฐานะสังคม เราอาจไม่จำเป็นต้องรักใครเหมือนกันทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรมีเหมือนกันคือความเมตตา โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะคำพูดหนึ่งคำของผู้ใหญ่อาจกลายเป็นแผลในใจของเด็กไปตลอดชีวิต หรือในทางกลับกันคำพูดดีๆเพียงแค่ไม่กี่คำก็อาจกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เด็กคนหนึ่งลุกขึ้นสู้ต่อได้ เหตุการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียาในครั้งนี้ จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญว่า พลังของกำลังใจนั้นมีค่ามากกว่าที่เราคิด สุดท้ายนี้ผมอยากฝากถึงแฟนคลับทุกคนว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตามเชียร์ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ แต่คืออยู่ข้างๆ ในวันที่เขาโดนตั้งคำถาม และการแสดงออกอย่างเหมาะสม ปลอดภัยและสร้างสรรค์ คือสิ่งที่จะช่วยปกป้องศิลปินที่เรารักได้ดีที่สุด ขอให้ภาพความอบอุ่นในวันนั้น เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน กล้าที่จะยิ้มต่อแม้จะเคยล้ม และกล้าที่จะเดินต่อแม้จะเคยเจ็บ และสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา หากวันหนึ่งน้องได้ย้อนกลับมาดูภาพเหตุการณ์นี้ ผมเชื่อว่าน้องจะเข้าใจว่าความพยายามของน้องไม่ได้สูญเปล่า ยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อในตัวน้อง และพร้อมจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอให้น้องเติบโตอย่างมั่นคง เข้มแข็งทั้งร่างกายและหัวใจ และเดินบนเส้นทางนี้ด้วยรอยยิ้มที่เป็นตัวของน้องต่อไป สำหรับวันนี้ช่องลำข่าวขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง หากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วพบกันใหม่ในข่าวหน้า สวัสดีครับ
คู่นะครับเพื่อจะคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้านาคก๊อฟกับเจ้านาคฟิล์มครับผมขออนุญาตคล้องพวงมาลัยเสร็จแล้วขออนุญาตรับเกียรติบันทึกภาพร่วมกันครับผม
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นอกจากจะได้เจอน้องต้นข้าวแล้วนะคะ เราจะได้เจอความสวยอลังการของน้องลำไยไหทองคำด้วยนะคะ เพราะว่าคืนนี้เวทีสะเทือนแน่นอนนะคะ คาราวานเราเตรียมพร้อมแน่นอนนะคะค่ะสำหรับท่านแรกค่ะ
ครับผมท่านกำนันประเสริฐนะครับกับนายกออสครับนี่นายกทรงชัยเที่ยงสะสมขอ
เทศบาลตำบลกระจันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พร้อมด้วยท่านนายกวิบูลย์ปฐมสูตรนะคะ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลจระเข้3,000อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับผมรับพวงมาลัยด้านซ้ายคล้องพวงมาลัยตามอัธยาศัยคล้องพวงมาลัยเสร็จแล้วขออนุญาตรับเกียรติบันทึกภาพครับผม
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอได้รับเกียรตินะคะ จากท่านว่าที่พันตำรวจเอกกฤษกรอริยานนท์นะคะ ผู้กำกับสภ.เลอขวัญนะคะ พร้อมด้วยคุณขุนแผนทองโสภา อันนี้แจ้งมานะคะว่าเป็นเสี่ยจากโรงสีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ขึ้นสู่บนเวทีเพื่อคล้องมาลัยอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคทั้งสองบนเวทีด้วยความเคารพนะคะ
ครับผมขอรับเกียรติเรียนเชิญครับท่านผู้กำกับหนุ่มรูปหล่อเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ที่สถานีตำรวจภูธรเลาขวัญท่านพันตำรวจเอกกฤษกรอริยานนท์ครับท่านผู้กำกับพร้อมด้วยคุณขุนแผนนะครับทองโสภาครับเสี่ยโรงสีจากดินแดนแม่ลาปลาเผาจังหวัดสิงห์บุรีขออนุญาตรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมนี่ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ขออนุญาตนะครับท่านกำนันก็มาด้วยกันหลายตำบล
ใช่แล้วนะคะ มากันมากหน้าหลายตาเลยนะคะ
ท่านกำนันเกสรชาวสวนกำนันไตรโทนนะครับประดุงประสูติพี่น้องเลยท่านหลายๆคนกลัวว่าจะไปกินเวลาช่วงความ
สนุก
สนุกสนาน
ของน้องลำไยนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วนะคะเจ้าภาพโอ้อยากจะให้ขึ้นทุกคนเลยนะคะแต่ก็ด้วยระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดนะคะ
ครับ
เพราะว่าอยากให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีโอกาสพบกับความสุขที่เจ้าภาพตั้งใจที่จะมอบให้นะคะ
ครับผมงานนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่คืนศุกร์ดิบครับน้อง
ใช่แล้ว
ต้นข้าว วันนี้ทำขวัญนาคก็ทศพล
ทศพลหิมพานต์พร้อมด้วยกับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ
ครับผมขึ้นมาแล้วครับนี่ครับท่านพันตำรวจเอกกิตกรอริยานนท์และคุณขุนแผนทองโสภาครับผม ขออนุญาตรับเกียรติและเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะสำรองเตรียมที่